เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ฮะ
เอาแต่งตัวไปคนละทางกันจังวะ
คนละทาง
ทำไมเราลายพอยเลยขนาดนี้อะ
ด้านบนเนี่ย ด้านบนของผมเนี่ยต้องบอกว่าถ้าดู
กองที่ชอย
โอ้ยมีกั๊กมา
มีกั๊ก
ไปแทงนุกหรือไงจะบ้าเหรอ
ส่วนข้างล่างอะข้างล่างอะ
ข้างล่างก็แหวนแหวนเลยแหละแหวนแหวนเลย
สวัสดีท่านผู้ชมกันดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ5 โมงเย็นกับรายการสยามเด็กเล่น
สยามเด็กเล่ น
เอาละวันนี้อยู่เราสองคนครับผมคิวทิติพันธ์นะครับ
ยอด สวัสดีค่ะ
เอาแหละอยู่กับคิวซานี้ไม่ได้เจอนานคิดถึงมากเลยเ
ใช่
จ๊
เจ๊ก็
มัวแต่ไปอยู่ใน The Voice Kids เนี่ย
เจ๊ไปอยู่ใน The Voice Kids เจ๊ไปทำงานเจ๊เพิ่งกลับมาจากกระบี่
เจ๊ไปกระบี่มา
เจ๊ไปกระบี่มาเฮ้ยทะเลสวยมากเลย
เหรอติดกับกระบองกระบี่
ก็ไปกระบี่มาแต่จะบอกทุกคนว่าอยากให้ไปเที่ยวกันเพราะว่าคือสวยมากจริงๆอ่ะ
ใช่
หาดทรายหรืออะไรก็แล้วแต่มันยังเป็นธรรมชาติอยู่เลย
ภาคใต้เนี่ยทะเลสวยมากไม่ว่าจะเป็นกระบี่ตรังนี่นะโอ้โหสวยมาก
จริงค่ะ จริงๆอยากให้ไปอยากให้ไปภูเก็ตก็สวย
โอ้น่าไปน่าไปจริงๆ ภูเก็ตก็สวยนะ
ไปดูเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้
นี่ ช่วงนี้นี่เขาก็แสมาเลยต้องทำผมอย่างนี้หน่อย คุณชายพัฒพจน์
นี่ พุทธิพัฒน์ คุณชายพุทธพุทธเฮ้ยคุณชายพุทธพิษเฮ้ยคุณชายพุทธพัฒน์เฮ้ยคุณชายพุทธิพัฒน์เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถูกแล้ว
โอ้
เอา
ก็จะถูก
โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่เราสองคนครับ2 ชั่วโมงเต็มนะฮะแน่นอนครับว่าจะมีแขกรับเชิญแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับเรายังมีรางวัลใหญ่ประจำเดือนนี้ด้วย
ถูกต้องเรามาดูรางวัลกันก่อนดีกว่าเอ้ยรางวัลใหญ่นี่ไง
เราสองคนไง
นี่ไงเดี๋ยวอันนี้ยืนได้เปล่า
อะไรทำอะไร นะฮะ <coughs> ทำอะไรอ่ะสันนี้
ไปอยู่กับเราบนที่สูง
เราจะไปเล่นเกมกำเปียนยางให้ดูลงมา
ไม่ใช่ ไปกินข้าว
ไปกินข้าวในที่สูง
กับเราโรงแรมหรูเห็นวิวเขาเรียกว่าเห็นวิวกรุงเทพรอบทิศทางเลย
ใช่ ทุกคนจะนั่งบนกระได สูงเจียเลย
จะเป็นประภาคาร
เราจะพาไปกินข้าวแบบดินเนอร์สุดหรูเลยทีเดีย่วกับเหล่าวีเจของสยามเด็กเล่นก็คือคิวซานิพี่แจ็คทิชา
ใช ใช่ค่ะ แจ็ค ใครอีกอะ
หมดแล้ว
สี่เหรอ
4
ก็พัดด้วยพัด
<coughs> พัดแถมด้วยเหรอ
พัดแถมด้วยใครอีกใครอีก
พัดแถมด้วย
ใครอีกแล้วแต่
ใครอยากไปก็ไป เรามีตังค์รายการเรามีตังค์นะเราให้ไปอยู่แล้ว
เรามีตังค์นะคะก็ติดตามกันได้นะว่าจะใครจะเป็นผู้โชคดีไปกินข้าวกับเรา
1 รางวัลเนี่ยเราให้2 ใบนะไม่ได้ให้คุณไปทานคนเดียว
ใช่เอาเพื่อนไปได้ด้วย
เพื่อคนที่คุณรักไปด้วยตอนนี้ได้ไปแล้ว6 คนเท่ากับว่าคนที่จะไปงานกับเราเนี่ย12 คนแล้ว
ใช่
เราก็ยังหาอีกนะฮะยังมีอยู่ใน9 แผ่นป้ายวันนี้ก็ใส่เข้าไป2
ครับ
อันเลย
ก็เรียกว่าที่จริงแล้วก็คือเกาหลีเขามี
นะฮะ
meet and greet เราก็มี meet and greet เราเหมือนกัน
มีเหมือนกันถ้าไม่กรีดก็ไม่เป็นไรก็มามีดอย่างเดียว
ไม่กรีดก็ต้องทำอย่างนี้
อันนี้เหยียบเท้าอ่ะ เอา9 แผ่นป้ายของเรามีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่า
มาดูกันค่ะมา
ดู มาดูมาดูมาดู ดูดูดู
ดูมาดูมาดูได้มาดูโอ๊
มามามาดูมามาดูมามาดู
ย ไม่มีใครเบรกใคร เอา
อย่างแรก
อันดับแรกก่อนนะคะบัตรเติมเงินจาก True Money กี่บาทอะ300 บาท
ต่อมาครับผม nose
มันคืออะไรอ่ะ
จมูก
ไม่แล้วเอามะนาวทำอะไรได้
ข้างในอ่ะใส่สบู่เหลวไว้ในห้องน้ำ
อ๋อสั่งออกมาเป็นขี้มูกอย่างเงี้ยเหรอเลิศเลิศ
นี่ฮะ แล้วก็บีบแหบแหบ
น่ารักมากเลย
ว่าจะไปทำดั้งอยู่พอดีเลย
เอ้ย เขาไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้มั้ง
อ้าวก็ได้ไปแข่งกับพี่โน้ตอุดมไง
นี่ปิดทั้งปากแล้วเฮ้ย
แข่งกับโน้ตอุดม
เยี่ยม
อ้าวแจกไป
อันต่อไป อะไรอ่ะ
นี่ เซ็ตเครื่องเขียนจาก Apple
ดินสอกล่องดินอ๋อกล่องดินสอมียางลบมีที่เหลาดินสอมีไม้บรรทัดมีอะไรอีกอะ
ดินสอไง
อะไรอยู่ตรงกลางอะ
นี่ไง
อะไรวะ
นี่ไง นี่ไง
อะไรอะ
นี่ไง
ไม้บรรทัดเหรอไม่ไม้บรรทัดอยู่อีกฝั่งหนึ่งอยากรู้อะ
ไม้บรรทัดอ่ะ อะไรอ่ะ
อ๋อเหรอเป็นโลโก้ใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นแหละ มันเหมือนมีอะไรพิเศษ
มันคือที่คั่นหนังสือครับ
อ๋อเยี่ยมมาก
มันคือที่คั่นหนังสือเวลาน้องๆอ่านเสร็จแล้วก็เสียบเข้าไป
ใช่
ไอสัญลักษณ์ Apple อันนี้ก็จะอยู่นอกหนังสือแล้วก็รูดออกได้
สำหรับน้องๆที่ยังเรียนอยู่นะคะก็
ใช่ แล้วเป็นสาวกของ Steve Jobs เพราะว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจาก
ถูกต้อง
iStudio
ใช้ปั๊บได้ไปเจอสตีฟจ็อบ
ฮะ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 
<laughs> ยังอยู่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 ไม่ไปไหน
อ้าวทีเชิ้ตครับจากโปเตโต้
ครับ น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมาก
พี่ปั๊บหน้าตาน่ารักนะ
น่ารักจริงๆชานี้
อันนั้นคือ เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ไม่ทำงานมาหลายวันแล้วนะ
เฮ้ยไม่เอา
อ้าวจบเลยทำงานคนเดียวเลยแย่เลยอ้าวชีวิตแย่เลย
ไม่ใช่ต้องบอกน้องๆก่อนว่ามันไม่ใช่ปืนมันเป็นอะไรเดี๋ยวน้องๆจะเอามาเล่นกันแบบผิดวิธี
นะ มันไม่ใช่ปืนหรอก
แต่มันเป็นปืนใช่ไหม
ใช่ไหม <laughs> มันคือนาฬิกาปลุก
มันเป็นวิทยุเหรอ ฮะเหรอ
แล้วก็เป็นวิทยุด้วย
โอ้ยเลิศอ่ะ เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาเด็กดูเยอะไม่เอา
เด็กดูเยอะ ไม่เอาไม่เอาไม่เล่น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นนะคะ
ไม่เล่น อาวุธนี่ห้ามเอามาส่องหน้ากัน
ถูกต้องอย่ามาส่องหน้ากันเอาไปฟังเพลงอย่างเดียวมันเป็นดีไซน์น่ารักน่ารักเฉยๆถูกต้อง
ไม่ดีไม่ดี ใช่ ข้างบนนี่มีเสียบ USB ด้วยนะ อ๋อไม่ธรรมดานะ นี่ไง
แต่เขาบอกว่าอย่างเงี้ยเป็นอุปกรณ์ที่ป้องกันตัวได้ดีนะ
ใช่
บางทีแบบ
หลอกได้
หลอกได้
ใช่แต่ถ้าไปใช้ในทางที่ผิดก็ใช้ได้อีกแหละก็ต้องระวังด้วย
จริง <laughs> แต่อย่างอันทางนู้นอะไรทางนู้นอะไรคิว
อันนี้คือแปรงสีฟันกับกระบอกใส่แปรงสีฟัน
เหมือนใบไม้ใบเดียว
ที่หลงเหลือไว้ในป่า ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆจงอย่า
เอ้ยมันมีอีโปรไฟล์โอ้ยอ่ะนี่นะฮะหมวก
อันนี้หมวก
นะหมวกแก๊ป
ค่ะ หมวกแก๊ปหมวกแก๊ป
นี่
เขากำลังฮิตเลย
สมุด
เลโก้เหรอ
เลโก้ไว้แบบเป็น
เหมือนเลโก้เลย
short note งี้
อ๋อมีที่ล็อกด้วยนี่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 จดได้ด้วยนี่เป็นไง
จดแบบเลคเชอร์อะไรพวกนี้ เท่มากเท่มากและด้านบนครับนี่คือ
อะไรอ่ะ
ร่ม
กลางเลยกลางเลย ร่มไม่ใช่ร่มธรรมดาเราจะมาแจกร่มธรรมดาไม่ใช่เราไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราเราก็เลยแจกร่มที่มีพัดลมอยู่ข้างใน นี่เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
คื
นี่
อปัจจุบันเนี้ยเราจะบอกว่าแต่มันจะดูดผมคุณนะ
เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวปิดก่อน นี่
เราจะบอกว่าปัจจุบันเนี้ย
พัดลม
ร่มเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยได้กันฝนและจะเป็นเรื่องกันแดดและเราก็เลยต้องมีพัดลมเพื่อระบายความร้อน
เนี่ย ดูนะ
หน่อยนึง เยี่ยม
เออเย็นว่ะ
ขนหูกันอีก
เออไม่คนไม่ได้หมาเออเฮ้ยเออเจ๋งอ่ะเฮ้ย นี่เป็นร่มที่เจ๋งมาก
ใช่
มันเป็นร่มนวัตกรรมใหม่
อ้าวอยากได้ก็ง่ายๆโทรมาเล่นเกมกับเรา
ครับ
เราแจกตลอดอยู่แล้วนะคะเปิดแผ่นป้ายกับเรานั่นเองนะคะ
ใช่ โอเค นี่คือของรางวัลทั้งหมดนะฮะ9ชิ้นนะครับในนั้นก็จะมีของรางวัลใหญ่ของเราด้วยต้องติดตามแล้วกันครับแต่ที่แน่ครับสัปดาห์นี้ฮะเพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดครับสำหรับหนึ่งภาพยนตร์
ใช่ ถูกต้อง ฮะ
ที่เป็นมหากาพย์ในเรื่องความเร็วแล้วก็แอคชั่น
ใช่เราดูมาทุกภาคเลยทุกภาคเราดูมาทุกภาคเลยแล้วภาคนี้ก็เป็นภาคที่ 6
ใช่ เพราะว่าเราก็ดู เราดูทุกภาคจริงภาคไทยเราก็ดูซาวแท็กเราก็ดูนะ <laughs> ตลกกันไปแล้ว
เอ้ามันเป็นภาค6นี่แหละแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามี trailer มาให้ดูว่าจะมันกันขนาดไหนใครที่เคยดูภาคอื่นๆมาแล้วสันนี้ว่าภาคนี้ไม่น่าผิดหวังอ่ะ
ใช่ คือต้องบอกว่าภาคนี้เนี่ย Fast and Furious 6 นี่นะครับเร็วแรงทะลุนรก 6 นี่นะครับมาพร้อมแบบจัดเต็มนะฮะครบทีมนักซิ่งเข้าฉายแล้ววันนี้ครับนำทีมโดยคุณวินดีเซล
ครับ ฮะ
พอลวอลเกอร์ครับเดเวย์จอห์นสันนะฮะหรือว่าเดอะล็อกนะครับนำทีมนักแสดงชั้นนำนะฮะเข้าบัลลังก์เอามาเป็นเจ้าของถนนกันเลยทีเดียวเมื่อแฟรนไชส์บล็อกครับบัสเตอร์ระดับโลกนะฮะแรงทะลุนรกครับเรื่องนี้ได้ซิ่งทะยานสู่ทวีปใหม่อีกหนึ่งครั้งเขาไปที่ลอนดอนแฮ่
ฮะ ฮะ ครับ อุ้ยไปไหนอีกอะเขาไปไหน เลิศอะ
นี่ฮะนักตั้งแต่นักปล้นนะครับหรือว่าลีโอนะฮะของดอมเนี่ยนะครับและแสดงโดยวินดีเซลนะครับแล้วก็ไบอันนะฮะแสดงโดยพอลวอลเกอร์ครับได้ทลายอาณาจักรนะฮะราชายาเสพติดครับพวกเขาเนี่ยก็จากไปพร้อมกับเงิน100 ล้าน US ดอลลาร์สหรัฐ
ใช่คือ นี่คือจะบอกว่าภาคที่แล้วเนี่ยคือวินดีเซลเนี่ยกับพระเอกเนี่ยเขาไปปล้นที่ริโอเดจาเนโรมาปล้นเสร็จปุ๊บเป็นฉากสุดท้ายที่เดอะร็อกเนี่ยเขาจะมาตามจับพอดี
เอ อ ใช่เขาตามจับอยู่
เขาจะตามจับพอดีแต่เนี่ยก็ขนเงินไป100 ล้านก็คือเหมือนเปลี่ยนตู้เงินพอดี
หายไปเลยอ่ะ หายไปเลยนะฮะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าไปพร้อมกับเงินครับไปใช้ชีวิตกับมีเงินแต่ที่ไหนได้ล่ะครับมันไม่มีความสุขหรอกครับเพราะว่าพวกเขาไม่สามารถกลับบ้านเกิดของตัวเอง
หายไปตอนนี้หายไปปุ๊บ ครับผม อ๋อ
ใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆครับทำให้ชีวิตของพวกเขาเหมือนกับขาดอะไรบางอย่างในขณะเดียวกันครับฮอฟครับที่แสดงโดยคุณจอห์นสันเนี่ยนะฮะ
อืม ฮะ
ก็กำลังสืบร่องรอยขององค์กรนะฮะนักซิ่งรับจ้างมือพระกาฬครับที่ฝากผลงานอาชญากรรมไว้ใน12ประเทศนะฮะโดยที่ผู้อยู่เบื้องหลังนะขององค์กรนี้ครับก็คืออีวานนะฮะ
อ่าฮะ
ได้รับความช่วยเหลือจากมือขวาไร้ปานีครับที่ถูกเผยว่า คือแลตตี้ แลตตี้กลับมาอีกหนึ่งภาคครับนำแสดงโดยคุณโรดิเกสครับที่หายไปตั้งหลายภาคที่แล้วนะครับคราวนี้เขากลับมาอีกหนึ่งครั้งครับหญิงคนรักของคุณดอมนั่นเองครับที่เราคิดว่าเฮ้ยเขาเสียชีวิตไปแล้วแต่ที่ไหนได้เขายังไม่เสียชีวิตเลย
เยี่ยมมากเลย
เขากลับมาอีกหนึ่งครั้งครับคราวนี้แหละครับการตัดสินใจของทั้งหมดครับต้องเอาชนะกันบนการแข่งขันครับโอ้โห โดยที่ทีมของฮอปนี่นะฮะก็รวมนักซิ่งไว้เยอะแยะมากมายครับไปซิ่งกันที่ลอนดอนนะครับแล้วก็คราวนี้ฮะการอภัยโทษครับในการที่จะกลับบ้านเกิดของพวกเขาเองเนี่ยก็คือจะต้องชนะในการแข่งขันให้ได้ ภาคนี้ไม่ได้มีแค่รถอย่างเดียวซานิมีเครื่องบิน
โอ้ยเหรอ
มีเครื่องบินมาด้วย
จริงเหรอ
อยากดูปะล่ะ
อย่างที่แล้วยังเป็นแบบยังเป็นมอเตอร์ไซค์ยังเป็นอะไรอย่างนี้นะ motorbike
คราวนี้เนี่ยใครที่ชอบในส่วนของ Alfa Romeo นะฮะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Aston Martin จะมีให้ดูในภาคนี้ด้วยครับ Fast and Furious 6 นะฮะในภาคนี้เนี่ยขวัญใจชาวแต่งรถชอบความเร็วไม่ควรพลาดนะครับ
จริงค่ะ
อ้าวไปดูไหม
พูดขนาดนี้อยากดู
อยากดูไหม
อยากดูอยากดู
ถ้าอยากดูครับเดี๋ยวเราไปดู trailer ดีกว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Fast and Furious 6 ครับ
ไปเลยฮะ I wonder if you know
Highly coordinated drivers took down a military convoy. I need your help, Dom.
You got the best crew in the world standing right in front of you.
We need full pardons all the way around.
Take it or leave it.
Breathe with me. We talking vehicular warfare.
This is not what we do. Got it. They got a tank.
Damn.
I can reach out and break you whenever I want.
That's dangerous talk.
We've graduated to a whole new level.
You believe in ghosts?
โอ้โห
เยี่ยมมากเลยอ่ะ
น่าดูไหม
โอ้
สุดๆอ่ะเมื่อกี้
นี่ทีมงานบอกว่าหนังอลองหรือเปล่า
หนังอาหลองอ่ะเบิดระเบิดกระท่อมทุยไอ้นี่ดิบ้าเหรอนี่มันหนังฮอลลีวูด
อยากให้ไปดูเฮ้ยแล้วรายการเราแจกตั๋วนะเว้ย
แจกหนังอาหลองเหรอ
ไม่ใช่ Fast and Furious นี่แหละ
อ้าวหนึ่งรางวัล2ใบครับกติกาง่ายๆเพียงแค่คุณพิมพ์ S เว้นวรรคตามด้วยคำว่าหนังอาหลอง
ไม่ใช่ ตามด้วยคำว่า Fast and Furious 6 พิมพ์เข้ามานะคะ1คนต่อ2ใบ
ใช่เดี๋ยวแจกครับเดี๋ยวจะ random เบอร์ผู้โชคดีนะท้ายรายการนี้ไปดูได้เลยครับกับ Fast and Furious 6 นั่นเองฮะ
อยากดูแล้วเรากำลังคิดภาพว่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบ3มิติอะ พี่ว่าสามมิติมีอ้วกปะ
ไม่มีหรอกไม่มี
มี
ไม่มี
ถามข้างบนสิ
ไม่มี
อ้วกแตกมาแล้ว
ไม่อ้วกหรอกเชื่อผมสิ
เนาะ 3D อะเนาะ
ไม่หรอกหนังเขาดี
มันวืดวืดวืดจริง
หนังเขาดีไม่อ้วกหรอก
อ้วกแตกมาแล้ว
ไม่อ้วกเชื่อผมสิ
จริงเหรอ
หนังเขาดี
<laughs> คือหนังเขาดีไม่แต่หมายถึงว่าเราลุ้นไงเราลุ้นไง
ผมว่าเราไปหนึ่งเพลงดีกว่า หนึ่งเพลงนี้ครับจาก Foremost featuring กับ The Rich Man Toy ครับ
<laughs> ไปดูกันสักหนึ่งเพลงไปเล
แฟนครั้งแรกครับไปเลยหนังเขาดี
ย หนังเขาดี
เออ